ประชาชาติสร้างคนประชาชนสร้างชาติมีคุณค่ามีศักดิ์ศรีมีความสำคัญ วันนี้ต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจถดถอย แต่ที่ถดถอยมากกว่าเศรษฐกิจโลก คือเศรษฐกิจของประเทศไทย ในรอบที่ผ่านมาการบริหารรัฐบาลใน 8 ปีหรือ 4 ปีเนี่ยอาชีพเกษตรกรจะเป็นอาชีพที่มีความยากไร้ที่สุดแต่คนค้าสินค้าเกษตรกรจะรวยที่สุดสัมปทานผูกขาดเช่นค่าไฟประชาชนต้องเสียค่าไฟแพงแต่คนที่ค้าไฟหรือขายไฟให้รัฐบาลฐานะร่ำรวยการแก้ปัญหาเศรษฐกิจสิ่งแรกที่จะต้องทำก็คือต้องเดินไปที่ภาคเกษตรกรก่อน ผู้เป็นเกษตรกร จะต้องมีที่ดินอย่างน้อยครัวเรือนละ20 ไร่พรรคประชาชาติเป็นพรรคเดียวที่ได้เสนอแก้พรบอุทยานแห่งชาติได้ใบประกาศทับที่ของประชาชนมากกว่า 4 ล้านไร่ นอกจากนั้นเรายังพบว่าที่ดินป่าทั้งหมดที่อยู่ในประเทศไทยเป็นป่าทิพย์คือไม่มีป่าจริงเกินกว่าป่าจริงๆไป35 ล้านไร่เราต้องถึงเวลาแล้วคือต้องจัดที่ดินให้เกษตรกรเรื่องยางพาราผมเป็นผู้อภิปรายเรื่องการขายยางพาราตลาดโลก67 บาท64 บาทไปขาย37 บาทจนเกิดผลกระทบรุนแรงจนวันนี้ราคายางไม่เกิดขึ้นพรรคประชาชาติมีนโยบายว่าจะรักษาเสถียรภาพของราคายางอย่างน้อยยางต้องมีราคา80 บาทเกษตรกรชาวสวนยางจะต้องมีรายได้ครัวเรือนละ 30,000 บาทเราจะพลิกโฉมยางพาราไทยและที่สำคัญอย่างยิ่งในช่วงที่ผ่านมาคือการทำลายประมงพรรคประชาชาติจะแก้กฎหมายประมง เงินถ้าจะทำให้ได้ดีก็ต้องสร้าง GDP ให้กับประเทศแต่ที่สำคัญคือเราเดินไปที่งบประมาณประการแรกแก้พรบวินัยการเงินการคลังมาตรา 20 ที่เราไปเขียนว่ารายจ่ายลงทุนให้ไปเฉพาะถนนมันต้องรายจ่ายลงทุนมาสร้างมนุษย์คือแก้ที่การศึกษาประการที่2ก็คือไปแก้บุคลากรของรัฐและสวัสดิการของรัฐต้องมีรายได้พอเพียงนอกจากการของรัฐแล้วประชาชนต้องมีรายได้และสวัสดิการพอเพียงทางรอดของประเทศมีทางเดียวต้องสร้างคนเพื่อให้คนไปสร้างชาติถ้าท่านไปสร้างเงินก่อนจะทำให้คน มีกิเลสแล้วการสร้างเงินก่อนจะทำให้คนทำลายศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สาเหตุของการปฏิรูปไม่สำเร็จเพราะว่ามีคนต้องการ อำนาจ ต้องการผลประโยชน์ต้องการตำแหน่งเมื่อบ้านเมืองไม่เป็นประชาธิปไตยสิ่งสำคัญที่สุดคือการยึดอำนาจครั้งสุดท้ายเนี่ย ให้คนฉีกรัฐธรรมนูญมาร่างรัฐธรรมนูญสว250 คนก็ไปเลือกนายกที่มันเป็นปัญหาใหญ่รัฐบาลที่ยึดอำนาจมาจะสร้างรัฐรวมศูนย์ 2 ใช้ระบบราชการเป็นใหญ่ 3 ระบบการศึกษาก็ทำลาย สิ่งแรกก็คือต้องปฏิรูปทำให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยคืนสิทธิ์คืนอำนาจคืนสิทธิให้ประชาชน อันแรกก็ทำรัฐธรรมนูญโดย ไม่ให้สวมาเลือกนายกหลังจากการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่เช่นนั้นนายกก็จะมาจากคนคนหนึ่งที่ตั้งคนไว้250 คนแล้วประการสำคัญที่จะต้องเป็นรูปตามมาก็คือต้องไปปฏิรูปที่ดินทำยังไงให้กฎหมายที่ดินทั้งหมดเนี่ยเป็นประมวลฉบับเดียวประชาชนหรือเกษตรกรไม่มีที่ดินทำกินเนี่ยอย่าหวังเลยว่าจะปฏิรูปประเทศได้ เราต้องยอมรับว่าพรรคที่จะได้เสียงข้างมาก เขาจะเป็นผู้เลือกจากผลโพลเนี่ยเราอาจจะได้10 กว่าคนเราก็เชื่อมั่นว่าพรรคฝ่ายค้านที่มีอยู่เดิมเนี่ยจะได้เกิน350มันมีพรรคการเมืองบางพรรคเนี่ยที่แคนดิเดตนายกจะเป็นแค่2 ปี อนาคตมันยังไม่ถึง4 ปีเลยนะอนาคตยังไม่ถึง4 ปีแล้วจะเป็น2 ปีประชาชนจะเลือก2 ปีหรือเลือก4 ปีสำหรับคนเป็นนายกอย่างนั้นพรรคอย่างเงี้ยเป็นตำหนิอยู่นะครับ